ผมสิริชัยชนะนินทองหลางครับ ตำแหน่งพลขับครับ
ไงบ้างครับ
มาวันแรกก็รู้สึก กดดันนิดนึงครับ แต่อยู่ไปอยู่มาก็รู้สึกสบายครับ มีข้อคิดอะไรหลายๆอย่างครับ มันก็ดีครับมาได้ปฏิบัติธรรม มี ก็ได้ความคิดมากมายหลายอย่าง แล้วก็รู้สึก จิตใจผ่อนคลายสบายดีครับ ไม่ฟุ้งซ่านเหมือนก่อนครับ พอมาอยู่วัดก็ได้เจอผู้คนมากมายหลายตา ต่างคนก็ต่างมาตั้งใจมาปฏิบัติธรรมด้วยกันครับ ส่วนผมก็มาครั้งแรกครับปฏิบัติธรรม <laughs> มาครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นครับ กลัวทำไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับ ก็ค่อยๆไปค่อยๆมาก็ทำไปทำมาก็ทำได้อยู่ครับ แต่รู้สึกเขาไม่ค่อยดีนิดนึงครับ <laughs> ก็เลยปฏิบัติไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ครับ ครับมาก็ดีครับมาปฏิบัติธรรมแล้วรอบหน้าถ้ามีผมก็จะมาอีกครับ พอสมัครใจมาเลยครับ แต่รอบนี้มาแบบไม่ได้ตั้งตัว <laughs> ก็เลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรครับ ดูแลดีทุกอย่างครับกับข้าวกับปลาก็ดีครับ ได้กินอิ่มท้องทุกมื้อครับ ส่วนเรื่องน้ำเรื่องอะไรก็นม ผมกินนมบ่อยครับนี่ รู้สึกว่าตัวเองจะมีเนื้อมีหนังจะอ้วนครับ ครับขอขอบคุณทุก ท่านครับทุกอาจารย์นะครับ ขอขอบคุณพันโทสุชาติครับขอบคุณครับ